ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up นี่วันนี้ รถมอเตอร์ไซค์คันแรกของปี 2025 ก็ว่าได้นะครับ New Honda X-ADV ครับ Model Year 2025 ปึ๊บ หมุนตรงนี้ออก ดึงตรงนี้ขึ้น เห็นไหม ขึ้นมาตั้งสูงสุด คันนี้ประกาศราคาออกมาแล้วนะครับ สี standard 433,000 บาท คันนี้สีพิเศษ Special Edition 438,000 บาท สี standard 433,000 บาท คันนี้สีพิเศษ Special Edition 438,000 บาท 100 คนแรกนะครับ ฟรีทะเบียน ฟรีพรบ ฟรีเสื้อรุ่นพิเศษนะครับ แต่ว่าแค่นั้นแหละ ประกันไม่แถม เพราะว่ารุ่นนี้มันขายดีอยู่แล้ว ทุกคนจะรู้กันดี X-ADV กี่ gen ต่อกี่ gen จองอย่างน้อย 6 เดือน บางคนจองกันข้ามปีถึงได้รถ คันนี้เองนะ กระแสก็น่าจะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน แต่ว่าโปรล็อตแรกของเขา 100 คันที่พิเศษขึ้นมาเนี่ย คาดการณ์ว่าเฮ้ยอาจจะมาส่งไว เพราะเขาบอกว่าล็อตแรกของรถคันนี้ครับจะเริ่มส่งมอบหลังสงกรานต์หรือภายในเดือนเมษายน พร้อมๆกับช่วงเดียวกันนั้น จะมีรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่ส่งมอบในเวลาไล่เลี่ยกันอ่ะก็รอดูแล้วกันว่าจะมีอะไรใหม่ๆ ใหญ่ๆที่ทุกคนรอกันอยู่มาหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวรอบคันกันนะครับผมว่า x-adv 750 คันนี้คันใหม่ใหญ่สวยขึ้นแล้วมีอะไรอีกนะครับไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วไปลุยกันเลยครับ ขออนุญาตที่จะถ่ายหลบมุมแล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยอาจจะรกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามุมนี้มันเป็นมุมที่เป็นมุม service ของทาง Honda Big Wing รามอินทรากัน ตอนนี้เนี่ยรถก็จะมีอยู่คันนี้คันเดียวเนาะใครที่อยากดูสีอื่น สีขาวเทาดำเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้ามาที่ Big Wing รามอินทราเนี่ยอยากให้โทรสอบถามเซลล์ที่ดูแลท่านอยู่ก่อนนะว่าเฮ้ยตอนนี้รถอยู่ที่ไหน เพราะอย่างตอนที่เรามาเนี่ยครับรถก็จะไม่ได้อยู่ด้านบนโชว์รูมเนาะเขาเอาไว้ที่ด้านล่างนะครับมาแล้วอาจจะไม่ได้ดูกันก็ได้นะ แล้วก็ใครที่รอ 750 อีกหนึ่งรุ่นอยู่ บอกเลยว่าเวลาส่งมอบของเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะมาใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเปิดพร้อมกันเนี่ยรุ่นนี้จะหลีจะแผ่วหรือเปล่านะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวเรามารอพิสูจน์กันว่าจริงเท็จหรือไม่อย่างไรได้ยินมาว่าแบบนั้นครับอ่ะ x-adv 750 เปลี่ยนอะไรบ้างในมุมมองของการที่ใช้เครื่องยนต์เดิมอยู่ แน่นอนว่าเครื่องยนต์เขามีการ fine-tune หลาย ๆ มิตินะครับรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันในช่วงครึ่งท้ายของคลิป ครึ่งแรกเรามาดูดีไซน์ของรถเป็นหลักก่อนดีกว่า นี่คือดีไซน์ใหม่ครับของ x-adv 750 ครับเคนชอบในเรื่องของสีสันและเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะชอบสีเหลือง บางคนเห็นคอมเมนต์นะบอกว่าเฮ้ยเหมือนรถจีนเลยเหมือน 368 เลย ช่วยดูก่อนว่ารถรุ่นไหนเปิดตัวมาก่อนนะ 368 เนี่ยจอดข้าง Gen 1อ่ะจอดข้าง Gen 2อ่ะโอ้โห เรียกว่าแรงบันดาลใจ 90% น่ะนะครับแต่ว่าด้วยความคุ้มค่าด้วยเรื่องของราคาอะไรก็แล้วแต่มุมมองแต่ถ้าเป็นผมถ้าผมมีตังค์ถ้าผมมีปัญญานี่คือรถที่เกิดมาสำหรับผมเลยจริงๆเพราะอะไรมันใช้งานได้ทุกวันมันใช้งานในเมืองได้พละกำลังมันดีมากับเกียร์ DCT ที่ฉลาดขึ้นและมากับการขับเคลื่อนด้วยชุดโซ่สเตอร์ service maintenance ได้ง่ายนะครับดีไซน์เนี่ยเฮ้ยผมดูในรูปผมดูในคลิปเมืองนอกรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอมาดูเห็นตัวจริงเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาดูดุดันขึ้นเขาดู aggressive ขึ้นถ้าคุณดูนะครับชิ้น fairing ด้านข้างชิ้น fairing ตรงกลางเนี่ยจะเห็นว่าสันเหลี่ยมคมมากยิ่งขึ้นทันสมัยดูพุ่งดูดุดันนะครับชิ้นไฟหน้าของเขาให้ชมกันนี่คือรถจักรยานยนต์คันแรกของโลกที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light บางคนบอกว่าหลายคันก็มีนี่ที่เป็นไฟ Daylight แล้วตรงปลายเนี่ยติดไฟเลี้ยว LED ไว้1ดวง2ดวง XADV ไม่ใช่แบบนั้นนะครับนี่คือเส้น Daylight ทั้งหมดและเส้น Daylight เนี่ยนะครับช่วงปลายของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนจาก Daylight สีขาวเนี่ยให้เป็นสีส้มได้วันนี้รถคันนี้มันยังไม่ PDI เนาะเปิดหน้าจอเปิดไฟต่างๆเนี่ย ตอนนี้เคนไม่มีกุญแจไม่มีสิทธิ์ที่จะทำได้ต้องขออภัยทุกคนถ้าอยากรู้อยากลองอยากดูเนี่ยไปดูในมอเตอร์โชว์อีกทีว่าทำได้หรือเปล่าไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้นะครับตัวเรื่องของ body ด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์แบบ XADV เอาไว้มีการเพิ่มช่องดักอากาศที่ด้านข้างเข้ามาถามว่าช่วยเรื่อง cooling ไหมน่าจะในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวช่องดักอากาศบริเวณนี้ มันเข้าไป นี่มันจะมีปีกบริเวณนี้นะฮะอาจจะช่วยนิดหน่อยแต่หลักๆเลยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของอากาศพลศาสตร์มากกว่าที่ตรงนี้ครับพอลมเข้าบริเวณนี้มันก็จะไปโผล่ด้านข้างของตัวผู้ขับขี่ทำให้อากาศพลศาสตร์ของรถก็ดีนะครับเรื่องของอากาศที่ผ่านตัวผู้ขับขี่เนี่ยก็น่าจะสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนี่คือดีไซน์ด้านหน้าของเขาครับชิวหน้าตอนนี้เขาเปลี่ยนวัสดุในการใช้ชิวหน้านะครับและ fairing หลายๆจุดเนี่ยเป็นวัสดุที่มาจากการรีไซเคิลพูดถึงรีไซเคิลบางคนอาจจะนึกถึงแต่แบบ กระดาษเอามาปั่นใช่ป่ะฉีกเป็นหย่อยๆตากแดดแล้วมาเป็นกระดาษหย่อยๆอีกทีนึงอันนี้ไม่ใช่นะมันเป็นการใช้วัสดุเนี่ยที่เป็นพลาสติกนำมาสังเคราะห์ใหม่นะครับขึ้นมาเป็นชิ้น fairing ต่างๆอันนี้เราไม่รู้ว่ามีชิ้นไหนบ้างแต่เขาบอกว่าชิ้นพลาสติกหลายๆส่วนนะครับในรถคันนี้ผมเดานะผมเดาอาจจะเป็นพวกชิ้นดำแบบนี้นะครับพวกชิ้นดำแบบนี้ พวกนี้นะครับที่เป็นพลาสติกชิ้นดำเนี่ยจับไปจะรู้สึกว่ามันมีความสากๆนิดนึงนะครับไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่ชิ้นดำพวกนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวพลาสติกที่เป็นพลาสติกสังเคราะห์ synthetic นำไปรีไซเคิลแล้วนำกลับมาใช้ใหม่นะครับส่วนชิวหน้าเป็นวัสดุที่เป็น ชีวมวลสังเคราะห์เหมือนกันนะครับดูล่าไบโอนะครับ OEM ของเขาคือ Mitsubishi Chemical เพราะว่าเป็นวัสดุสังเคราะห์จากชีวมวลขึ้นมาชิวหน้าขนาดใหญ่เลยทีเดียวและชิวหน้าของเขานะมีเรื่องของการปรับกลไกต่างๆให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นครับไม่ต้องมาดึง2มืออีกต่อไปแล้วตอนนี้เนาะปุ๊บหมุนตรงนี้ออกดึงตรงนี้ขึ้นเห็นไหม ขึ้นมาตั้งสูงสุด แบบนี้ได้ง่าย ๆ เลย เมื่อก่อนเนี่ย มันต้องดึงแป๊กซ้ายขวาสองข้าง แป๊กสองข้างเสร็จก็ต้องเอามือดึงออกมาทั้งสองมือเพื่อดึงขึ้น พอตอนนี้เคนว่าต่อให้ตอนที่เราขี่อยู่นะครับ สมมติ อยู่ต่างจังหวัด ชิวสูงมากันลมพอเข้าในเมืองเนี่ยช่วงจะกลับบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็ปลดแป๊กตรงนี้ออกป๊อกเอามือดันตอนขี่อยู่เนี่ยดันมันลง แล้วก็ล็อกคืน แค่นี้เลย ปรับชิวหน้าได้ง่ายกว่าเดิม เยอะมากๆนะครับ fairing ด้านข้าง สีเหลืองโลโก้ 750 ลวดลายกราฟิกพิเศษเฉพาะ Special Edition เท่านั้น ชิ้นสีเหลืองบริเวณนี้นะ ออกด้านๆนะครับ มีดำเงาบริเวณนี้ แล้วก็ใต้ท้องบริเวณนี้นิดนึงนะครับ ที่เป็นดำเงา เลยส่วนตรงนี้ไปเนี่ยจะเป็นดำด้านแล้ว ท่อไอเสียตรงนี้มีการแข้งเครื่องเนี่ย แค่ตรงนี้เท่านั้นเอง ก็ใครที่กังวลอาจจะไปหาเปลี่ยนที่มันเป็นยาวๆเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ Center Stand Side Stand ครบถ้วนแบบนี้ ชิ้น fairing ด้านข้างนะที่ผมเดานะ อาจจะเป็นชิ้นพวกนี้แหละดำด้านพวกนี้นะครับ ที่เป็นวัสดุที่synthetic สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่จากพลาสติกนำกลับมารีไซเคิลเรนนี้เป็นโลหะนะครับ Dual Clutch Transmission ตัว handlebar กว้างใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดแฮนด์ที่เป็นการ์ดแฮนด์แบบอย่างนี้นะ เน้นแบบ street street sport sport ไม่ใช่การ์ดแฮนด์ใหญ่อะไร น่าจะเพื่อกันแบบเวลาขี่ด้วยความที่แฮนด์บาร์มันกว้างเนาะจะขี่ในเมืองก็ดี จะขี่ลุยก็ดีนะครับ บางทีพูดถึงบริบทประเทศไทยก็ได้ กระแทกต้นไม้ใช่ปะกระแทกกระจกรถโดยไม่ตั้งใจก็ตาม ถ้ามันกระแทกปั้งเข้าไปแล้วโดนที่เนี่ย เบรกปึ้งพับล้มกันได้นะครับ ก็มีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะในกรณีที่ต้องใช้จริงๆ ฝั่งซ้ายประกับของเขาเนี่ยก็จะเป็นประกับของชุดเกียร์ DCT นะครับควบคุม DCT อยู่บริเวณนี้สวิตช์การควบคุมบริเวณนี้เป็นดีไซน์ generation ใหม่แล้ว ที่ใช้ควบคุมกับตัวหน้าจอที่ใช้ในการควบคุมสั่งการนะครับ setting ต่างๆ preset ของรถ การ setting ในโหมด Individual ว่าอยากได้ power แบบไหน อยากได้ engine brake control แบบไหน อยากได้การส่งกำลังแบบไหนเสียงแบบไหนนะครับ นี่ paddle shift ของตัว DCT เนาะเปิดเกียร์ เพิ่มลดเกียร์แบบ manual ได้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็ควบคุมเรื่องของตัว Honda Connect ด้วย โหมดการขับขี่ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ครับ บวกลบเนี่ย Cruise Control โดยที่สวิตช์นะครับ toggle ของตัวระบบ Cruise Control เนี่ยจะอยู่ที่ฝั่งขวา ผมว่าประกงประกับอ่ะมันดูดีไซน์การใช้งานออกมาได้โอเคขึ้นนะ จากเมื่อก่อนที่มันจะดูใหญ่ๆ เทอะทะเทอะทะใช่ไหมครับ อันนี้ดูดีขึ้น เกียร์ D เกียร์ M นะครับ เกียร์ N แล้วก็แน่นอนว่าคันนี้ต้องมีแฮนด์เบรกมาให้ นี่อยู่นี่นะครับแฮนด์เบรก เบรกมือเบรกมือเผื่อไปจอด พอรถมันจะเป็นเกียร์ N ตอนจอด แฮนด์บาร์กว้างนะครับ เน้นการควบคุมแบบ handling ที่มั่นใจ แล้วก็หน้าจอเนี่ย 5 นิ้ว ก็ ยังคงไม่มีรถรุ่นไหนถัดจาก Africa Twin ที่ให้ช่อง USB เชื่อมต่อ Apple CarPlay มาสักที แล้วก็ Africa Twin เองเขาอาจจะเห็นปัญหาเรื่องของการที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วตัวจอหลายคนมัน burn ไปอ่ะ มันทำให้การใช้งานยากนะครับ สวิตช์ตัวควบคุม Ignition นะครับ Push Start เปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันอยู่บริเวณนี้ซึ่งอย่างที่บอกเราไม่มีกุญแจก็จะเปิดใต้เบาะให้ดูไม่ได้นี้ ขออภัยไปดูกันที่โชว์รูมหรือว่าที่มอเตอร์โชว์เนาะอันนี้เขาไม่มีกุญแจให้เคนจริงๆ เรื่องของระบบการสะเทือนของรถคันนี้นะครับ ก็โช้คหน้าเนี่ยที่เห็นอยู่นะ มันจะมีการปรับค่านี่เห็นไหม ปรับค่าได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 41มิลลิเมตรเป็นแบบหัวกลับนะครับ ระยะยุบเนี่ย 153.5มิลลิเมตรนะครับ โดยที่มีโช้คหลังเนี่ยของเขาเป็นโช้คหลังเดี่ยวนะครับ monoshock damper Pro-Link swing arm ระยะยุบเนี่ย 150มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ มิติตัวถังของรถคันนี้นะครับ 2,215 คูณ 940 นะครับ คูณ 1,370มิลลิเมตรครับ ฐานล้อ 1,590มิลลิเมตร แล้วก็เรื่องของความสูงของเบาะเนี่ยอยู่ที่ 820มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นถึงตัวรถนะ 165มิลลิเมตรครับ น้ำหนักตัวรถ 237 กิโลกรัมด้วยกันนั่นเองอ่ะ เคนลองคร่อมให้ดูแล้วกันเนาะว่าคร่อมแล้วเป็นยังไงครับ ตั้ง center stand อยู่นะ ดูสูงนิดนึงแต่ว่าฟึบพอลงเนี่ยหลายคนจะรู้ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาถูกปรับให้มันขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเตี้ยของตัวรถความสูงของเบาะรวมถึงครับ ตัวบริเวณเบาะเนี่ยมันดูใหญ่นะ นั่งสบายตรงก้นเนี้ยแต่ตรงเนี้ยครับด้านข้างเขามีการเว้าเพื่อให้เอาขาเนี่ยวางถึงพื้นได้ง่ายขึ้น ขออนุญาตคร่อมนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเคนสูง 180 นะครับ ตัวเบาะเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าบริเวณเนี้ยเขาจะเว้ารับขาลงมา เพื่อให้วางขาลงไปได้แบบมั่นใจแบบนี้ครับ ถ้าคุณขาสั้นหน่อยก็พักเท้าขึ้นมาข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ยังลงได้แบบเต็มๆแบบนี้นะ ถามว่าระยะการวางเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นกว่าเดิมมากไหมเนี่ยการวางขาเนี่ยโอเคอยู่แล้ว X-ADV ไม่ใช่รถที่สูงมาก แต่ที่เคนชอบคือการดีไซน์เบาะบริเวณนี้นะครับที่มีพื้นที่บริเวณ grip น่องตรงนี้ที่มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาวางยืนลงมาอย่างเงี้ยมัน grip กับตรงนี้ดีนะมัน grip กับตรงนี้ดี วางขาก็อย่างนี้นะเคนสูง 180 นะครับก็ทั่วไป X-ADV เป็นรถที่มี position การยืดขาเนี่ยที่ดีอยู่แล้วเนาะสบายอยู่แล้วนี่สูง 180 ขึ้นคร่อมนะครับนั่งประมาณนี้ตัวเบาะเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่ามีความแน่นขึ้นในขณะเดียวกันมันแน่นขึ้นก็จริงนะแต่ถ้าคุณเอานิ้วกดหรือลองขย่มอะในความแน่นของเขามันมีความนุ่มอยู่เครู้สึกว่าอันเนี้ยดีขึ้นเพราะว่ารุ่นเก่าๆอะเบาะมันจะแข็งมันจะแฟลตอันนี้อาจจะแฟลตนะครับเหมือนเบาะดาก้าก็จริง แต่ในความเนี่ย grip ยึดตูดเนี้ยเหมือนรถดาก้าใช่ป่ะที่เบาะแบบจะยึดก้นดีๆแต่ว่าความนิ่มความนั่งสบายเนี่ยดีเหลือแค่ว่าตัวนี้ครับมีการปรับจูนช่วงล่างมามากน้อยแค่ไหนเพราะ X-ADV 2 generation ก่อนหน้านี้ทั้ง2 generation ขี่กี่ทีก็รู้สึกว่าต้องทำช่วงล่างออกจากโชว์รูมไปเนี่ยไปร้านช่วงล่างเลยเปลี่ยนโช้คใหม่ จบดีใช้งานสบายขึ้นมาก gen นี้เดี๋ยวไว้ต้องลองกันนะครับผมว่าระบบการสะเทือนที่ให้มาเนี่ยในการขับขี่ใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะนุ่มนวลขึ้นหรือเปล่าหรือว่ายังกระแทกกระทั้นยังกระด้างปึ้งปังปึ้งปังอยู่เหมือนเดิมครับ นั่นแหละอย่างที่เคนบอกนะฮะเบาะบริเวณเนี้ย มันช่วยให้เวลาเราค่อมเรารู้สึกว่าเฮ้ย ตอนยืดขาออกมาวางอ่ะ มันนุ่มขาดีแล้วก็ทำให้เรา grip กับรถได้ดีในขณะเดียวกันบริเวณตรงนี้ครับที่มันเป็นตูดใหญ่ๆเนี่ยเวลานั่งลงไปอ่ะมันแบบบุ๊บ พอดีตูดดีพอดีตูดดีแต่ในมุมคนซ้อนเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันแต่เท่าที่กดด้วยมือตั้งแต่ตอนนั่งตรงนี้แล้วผมว่ามันมีความนุ่มนะครับเรื่องของโฟมต่างๆที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยเขียนว่าเฮ้ยทำได้ดีนะมันนุ่มขึ้นมันไม่ได้เป็นเบาะที่รู้สึกว่านั่งแล้วแบบแบนๆแข็งๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะ เปิดเบาะได้แล้วนะครับตอนนี้นี่จะเห็นว่า ก็ใหญ่อยู่นะ ถ้าเทียบกับรถสกูตเตอร์ที่เป็นDCT เมื่อก่อนเนี่ยอย่าง Integra อย่างเงี้ย ไม่ได้นะแล้วนี่เป็นโช้คค้ำนะครับ เคนว่าน่าจะใส่หมวกกันน็อกได้1ใบแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าหมวกกันน็อกแบบมี peak มีปีกเนี่ย จะใส่ได้หรือเปล่านะครับแต่ดีไซน์ตรงนี้มาดีขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่าเขามีการ redesign นะครับภายในแชสซีเอ่ยการวางเบาะต่างๆเนี่ยใหม่ด้วยนะ นี่เฮ้ยดูโอเคดูโอเคส่วนไฟท้ายเนี่ยคือเห็นแล้วก็ยังรู้อยู่ดีว่านี่คือ X-ADV เห็นข้างหลังเนี่ยจะบอกว่า X-ADV ใช่แต่พอมันมี ADV 350 มาพอเห็นไฟท้ายแบบนี้แล้วบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ADV 350 หรือเปล่าแต่เห็นตูดแล้วจะรู้ถอยมาดูกันเนี่ยจะเห็นว่า ท่อไอเสียเอ่ยที่เป็นท่อไอเสียใหญ่ๆเชิดขึ้นนะครับอันนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าบริเวณปลายเนี่ยเป็นสีดำและเป็นดำด้านไม่ได้เป็นสีเงิน คือตูดมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้บานไม่ได้ห้อยแบบ ADV 350 เนาะ แล้วก็เนี่ยครับชุดล้อยางของเขานะ นี่ ล้อซี่ลวด tubeless ติดยางเป็น Bridgestone นะครับ Battlax 160/60 R15 นะล้อหน้าล้อหลังไม่เท่ากันเดี๋ยวผมพาไปดูล้อหน้าด้วยเป็น tubeless นะครับคาลิปเปอร์ด้านหลังเป็นของ Nissin ABS Dual Channel หน้าหลังคาลิปเปอร์ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลูกสูบเดี่ยวอ่ะมาดูด้านหน้า ด้านหน้านะครับคาลิปเปอร์ Nissin 2 คู่ 4 pot นะครับดิสเบรกขนาดใหญ่ เป็นแบบดิสเบรกคู่โช้คหน้าหัวกลับอย่างที่บอกไป แล้วก็ด้วยความเป็นล้อซี่ลวดเนาะเขาดีไซน์ตัวจุ๊บลมเนี่ยมาให้สำหรับคนเติมยางเนี่ยเติมยางได้ง่ายนะครับล้อหน้าขนาด 17 นิ้วนะครับ 120/70 R17 นะเป็นล้อซี่ลวดเนาะล้อหน้า 120 ล้อหลัง 106 นะครับคาลิปเปอร์เป็น Nissin Radial Mount จานหน้าเนี่ย296มิลลิเมตรด้านหลังจาน 240มิลลิเมตรนะครับ เรื่องของขุมกำลังที่ใช้ในรถคันนี้คุณอาจจะเฮ้ยไม่เห็นเครื่องยนต์เลยอันนี้ฝั่งนี้มีฝาครอบอยู่นะครับแล้วก็การถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆอยู่บริเวณนี้อีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็น โลโก้ของตัวชุดเกียร์ DCT นะครับ นี่ Dual Clutch ก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 745 cc นะครับ 57.5 แรงม้า 69 นิวตันเมตรในเรื่องของแรงบิดนะครับ จุดระเบิดแบบ 270 องศา ก็ให้การจุดระเบิดเนี่ยที่smooth ส่งกำลังได้ต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำกลาง ซึ่งเขามีการปรับนะครับในการส่งกำลังแรงบิดรอบต่ำกลางเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยที่ยังคงใช้หลักการวิศวะพื้นฐานในเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนเดิมทุกประการนะ มี twin balancer ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนในรอบสูงทำให้เวลาขี่หวดหวดขี่ทางไกลรอบสูงๆเนี่ยไม่เมื่อยไม่สั่นนะครับ ใต้เบาะเก็บของได้ 22 ลิตร มี USB-C เพิ่มมาให้เนาะรองรับการเชื่อมต่อ Road Sync ได้ คันเร่งไฟฟ้า Power Engine Brake Control ต่างๆ Traction Control เนี่ยสามารถที่จะเลือกในโหมด Individual เองได้ แต่ในโหมดการขับขี่ต่างๆ ที่เขามีเนี่ยก็จะมี preset อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถในกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเขาจะมีอันนี้มาให้ Glove Box นี่เป็นช่องไว้แบบเก็บถุงมือไวๆได้นะครับ มีแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งซ้ายไม่มี
ปัจจุบันนะครับ Honda X-ADV เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวปี 2027 ที่ผ่านมาเนี่ยมียอดสะสมขายทั่วโลกแล้วเกือบ 100,000 คันเลยนะ นี่ขนาดส่งมอบได้ช้านะครับ จริงๆเนี่ยในเรื่องของเครื่องยนต์ของเขานะครับยังมีรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมาตั้งแต่เจเนอเรชันแล้วหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็น Twin Balancer ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ด้วยความเป็นรถในสไตล์สกูตเตอร์แบบนี้ครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยวิศวกรเขาก็มีการออกแบบให้เครื่องยนต์มีน้ำหนักเบาและลดชิ้นส่วนนะครับใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้มีประโยชน์สูงสุดอย่างตัว camshaft นะครับยังทำหน้าที่ในการขับปั๊มน้ำตัว balancer shaft ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยตัวหนึ่งทำหน้าที่ในการขับปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีชิ้นส่วนที่น้อยลงนะครับใช้ประโยชน์จากชิ้นส่วนได้มากขึ้นด้วยคันนี้นะครับถังน้ำมัน 13.2 ลิตรครับระยะการใช้งานสูงสุดเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ 360 กิโลเมตรแล้วก็ประหยัดสูงสุดเนี่ย 3.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรเลยนะครับจากโฉมปี 2021 เนี่ยที่ขายอยู่ก่อนหน้านี้นะครับทีม R&D อิตาลีเนี่ยเขาก็ปรับให้มันปราดเปรียวเฉียบคมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมแต่ในปี 2025 นี้เนาะจะเห็นว่ามีลักษณะตัวรถเนี่ยที่คมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคล้ายกับงานกระดาษพับของญี่ปุ่นรับกับไฟหน้าใหม่ไฟ Daylight ใหม่ของเขาเนาะแล้วก็ลักษณะของการทำโคมไฟหน้าเนี่ยให้เหมือนกับ Black out หรือว่าดำไปหมดเลยเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟหน้านะครับแล้วก็ Daytime Running Light ตัววัสดุ Dura Bio นะครับและวัสดุรีไซเคิลสังเคราะห์ต่างๆที่เคนบอกไปทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในชิวหน้าและงานตัวถังเนี่ยมันยังมีชิ้นส่วนอื่นๆที่เคนบอกว่าไม่รู้ว่าจุดไหนบ้างใช่ไหมครับที่ผลิตขึ้นมาจากวัสดุพลาสติกรีไซเคิลและพลาสติกชีวมวลนะครับก็จะมีบางจุดเนาะที่เคนพอจะบอกได้อย่างเช่นกันชนหน้าของรถยนต์ Honda เนี่ยถูกนำมารีไซเคิลนะครับใช้เป็นกล่องเก็บหมวกเก็บของใต้เบาะแล้วก็กล่อง Glove Box หรือว่าเก็บถุงมือนะครับ วัสดุพอลิโพไพลินนะครับถูกนำมารีไซเคิลเพื่อใช้เป็นฝาปิดนะครับแล้วก็คอนโซลต่างๆของรถตัว Dura Bio เนี่ยมาเป็นชุดชิวหน้านะครับแล้วก็ชายด้านข้างของตัวถังแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับของโลกกับการใช้วัสดุที่เรียกว่า Dura Bio เนี่ยในรถจักรยานยนต์เพื่อช่วยลด carbon footprint ในการผลิตรถขึ้นมา 1 คันด้วย นอกจากชิวหน้านะครับที่ปรับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้ว แล้วก็ระยะจากพื้นถึงเบาะที่ถึงได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ วางขาได้ง่ายขึ้นแล้วเงี้ยตัว handlebar กว้างเองก็ให้ท่าการขับขี่ที่ทะมัดทะแมงนะครับ ตัวเบาะก็นุ่มนั่งสบายขึ้นครับ ชิวหน้าของเขาที่ปรับได้ง่ายนะครับ จะปรับสูงต่ำสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 139มิลลิเมตรนะจากต่ำสุดไปสูงสุดนะครับ ลดขั้นตอนในการปรับชิวหน้าต่างๆเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลยครับ ตัวเรือนไมล์เองเนี่ย TFT 5 นิ้วก็มีการปรับให้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยการเพิ่มชั้นเรซินระหว่างหน้าจอและหน้ากากของจอครับ ลดการเกิดแสง flare กับแดดนะครับ ปรับรูปแบบการมองเห็นได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
และนี่ครับก็คือ 2025 New Honda X-ADV 750 ใหม่ถามถึงความน่าใช้แล้ว ผมว่ามันดูสวยขึ้นนะครับ แต่ว่าเอ๊ะ คุ้มหรือเปล่าที่จะจ่ายมาเป็นโฉมใหม่ ก็ถ้ามีเงินก็จัดไปโฉมใหม่มันหล่อมันขับไปไหนคนก็รู้ว่าเฮ้ยโฉมใหม่นะเว้ยใช่ป่ะมันเท่มันน่าใช้จริงๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าโฉมแรกเนี่ยมันเก่าไปหน้าตามันแบบโอ้เป็น 10 ปีแล้วอะไรเงี้ยโฉม 2 เองก็เอ๊ะ ไม่แน่ใจเพิ่มตังมาโฉม 3 เลยดีหรือเปล่าส่วนต่างกันไม่เท่าไหร่ ก็แนะนำว่า รีบจองตั้งแต่ล็อตแรกนะครับ 100 คันนอกจากแคมเปญพิเศษแล้วเนี่ยก็ส่งมอบไวด้วย ผมกลัวว่า Honda เนี่ยพอบอกว่าเฮ้ยมีล็อตแรกใช่ป่ะแต่พอส่งล็อตแรกเสร็จปุ๊บไอ้ล็อต2เนี่ยรอกันนานแบบ 6 เดือนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าบอกเตือนกันไว้ก่อน ส่วนใครที่ใจร้อนด่วนใจบอกว่าสงสัย 750 อีกคันไม่มาแล้วเอา X-ADV เลยแล้วกัน ก็ถ้าชอบทรงนี้ก็จัดไปแต่ถ้า รู้สึกว่าชอบทรงอีกคันหนึ่งมากกว่า ก็รอได้รอ เดี๋ยวมีมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Forza 750 ที่หลายคนรอกันอยู่ส่วนผมเนี่ยระหว่าง Forza กับ X-ADV นะผมชอบ Forza ที่เป็นโฉมก่อนหน้าได้ไปขี่ที่อิตาลีมาค่อนข้างชอบค่อนข้างถูกใจนะครับและ gen ใหม่เนี่ยก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนดีไซน์ไปเลย X-ADV เนี่ยปรับขึ้นจากเดิมหล่อจากเดิมสปอร์ตพุ่งกว่าเดิมนะครับแต่ว่าก็ยังเขาเดิมแต่ Forza 750 เนี่ยคือเปลี่ยนไปเลยทั้ง 2 รุ่นเหมือนกันครับผมเครื่องยนต์เหมือนกันมีการปรับจูนเรื่องของความเนียนเครื่องยนต์มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีการปรับจูนเรื่องของความเนียนของเกียร์ DCT ที่ใน generation ที่2เนี่ยเรียกว่าดีแล้วใช่ไหม Gen 3 เขาบอกว่ามันจะเนียนขึ้น มันจะ smooth ขึ้น รอบต่ำจะติดมือมากขึ้น ความกระโชกโฮกฮากเนี่ยคิดว่าน่าจะน้อยลง แล้วก็ไปที่การส่งกำลังที่มันเนียนที่มัน smooth นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เรายังไม่ได้ลองขนาดไฟหน้าเรายังเปิดไม่ได้เลย เปิดได้แค่เบาะนะครับเดี๋ยวคิดว่านะเมื่อกี้ทาง ไทย Honda แอบกระซิบมาว่าเดี๋ยวรถส่งมอบล็อตพร้อมลูกค้าเนี่ยเราน่าจะได้มีโอกาสลองขับลองสัมผัสกัน ซึ่งใครที่สนใจนะครับนอกจากไปชม Honda X-ADV 750 หรือว่าใช้คำว่าอะไรดี นอกจากไปชม 750 ใหม่ทั้งหมดในงานมอเตอร์โชว์ได้แล้วเนี่ยนะครับ X-ADV confirm มาแล้วว่าจะมีให้ลองขี่ด้วยในงานมอเตอร์โชว์นี้นะครับ ก็ ลองจับลองสัมผัสดูแล้วชอบใจไม่ชอบใจถือตัวเก่าอยู่ มาลองดูซิ DCT ช่วงความเร็วต่ำเกียร์ต่ำเป็นยังไงความคล่องตัวดีขึ้นหรือเปล่า balance รถที่มันเปลี่ยนไปช่วงลงช่วงล่างที่มีการปรับจูนมาเนี่ยดีขึ้นถูกใจไหมเผื่อแบบขายตัวเก่าทิ้งจองใหม่ซะเลยนะส่วนเคนเนี่ยเบี้ยน้อยหอยน้อยก็คิดว่า X-ADV โฉมแรกก็ยังโอเคอยู่ เกียร์ที่มัน gen แรกเนี่ยซื่อบื้อซื่อบู้หน่อยในบางมิตินะครับก็โอเคเดี๋ยว shift เกียร์เอาเอง เพราะว่า gen 2เนี่ยพัฒนาเรื่องการ shift เกียร์ให้มันดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะมากแล้วเนาะก็ต้องมารอดูว่า gen 3 จะดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนหลายคนที่เคยได้สัมผัสชุด DCT ของ Honda ก็คิดกันว่ามันต้องเนียนขึ้นกว่าเดิมเนาะเพราะมันผ่านมาจาก gen 2เนี่ยก็ 4-5 ปีแล้วนะครับ ข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไปต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พามาชมเนี่ยเสียดายเปิดไฟหน้าเปิดไฟ DRL ให้ดูไม่ได้นะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เคนด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้เคนและทีมงาน Gear Up ของเราในการทำคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยโอ้โห สปอนเซอร์ก็ไม่มีขอ X-ADV สักคันได้ไหมแน่วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ